อิหยังมาตามแนวทางไงแม่ครัวครับ
แม่ครัว
อืม
แม่ครัวถามมันติหลังแม่ครัว
เออกำลังจะไปถามนี่แหละครับ
นั่นเด็ไปเอาผู้ชายนั่นน่ะไปมาจากไหนน่ะ
ครับได้เลย
ให้ละช่องไงน่ะผู้ยิ่งไหม
คล่อง
กล้องบ่แม่มก็ทายดูสิแม่ม
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาหาโค้งสุดท้ายเนาะครับ ของแม่ครัวปู40ครับ มาตามรับชมรับฟังว่าเพิ่นสิเน้นตัวใดย้ำตัวใดเนาะครับ
เลขแม่ขวดสิได้อีกเนาะ เมื่อวานไปไสมาค่ะ
โอ้
สวัสดีครับแม่
เพิ่นแปลตัวดี
มื้อวานนี้แม่ไปธุระ
โอ้
เออ
ครับ
มื้อนี้แม่ก็เลยได้ลงมาเพลมื้อวานแม่บ่อยู่
ครับ
ค่ะ
จ้า
อืม
เป็นจั่งใดแนวทางเราไปนี่มันเป็นตาคือบ่ล่ะบ่าวเฒ่า
โอ้ครับ
คือคือจั่งอั่นมาเอาแต่เลขนำแม่แต่ซั้นดอก
โอ้กับเพิ่นถามมาเพิ่นว่าไปถามกับแม่สินแหน่แม่ครัววัดปูแหน่ว่า
ติ เออ
เพิ่นจะย้ำโค้งสุดท้ายเพิ่นเด่นตัวใดเพิ่นมักตัวใด
โอ้
แล้วเพิ่นว่า
ยแม่แม่ก็ซื้อตัวเก่านั่นล่ะลูก
ถามสามตัวให้นำในเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
เอาบ่
ครับ
อืม ให้สามตัวให้ได้เพราะว่าแม่ซื้อน่ะหกหนึ่งแปด
ครับ
แล้วก็สามศูนย์แปด
หกหนึ่งแปดสามศูนย์แปด
ค่ะ
โอ้
ตัวซื้อเดะนี่ ตัวแม่ซื้อ
ตัว
เว้าง่ายง่ายว่าไปซื้อมื้อวานนี้
อืม อืม
ค่ะ
อืม
แต่ว่าสิถูกบ่ถูกอั่นบ่รู้เนาะ เนาะบ่าวเฒ่าเนาะ เราบ่รู้จัก
ครับ
อืมครับ
เนาะว่ามันสิเป็นตัวใด
อ่าแมน ครับ เอา
โอ๊ย คันออกตัวนี้เนาะบ่าวเฒ่าเนาะแตกม่วนเป็นม่วน เอ้า
หกหนึ่งแปดสามศูนย์แปด
แม่นค่ะ ค่ะ
อืมเอ้า
ตัวนี้ล่ะ
แล้วแม่เน้นคู่ไหน
แม่
มีตัวเน้นบ่
บ่ แม่ซื้อนำเท่ากันเบิดเลยเดะ
ถึงสามคูณบ่
ค่ะ แม่ซื้อเท่ากันหมดเนี่ย ศูนย์แปดแปดศูนย์ แล้วก็หนึ่งแปด แล้วก็หกแปด
ศูนย์แปดแปดศูนย์
ค่ะ
หนึ่งแปดแปดหนึ่ง
แปดหนึ่งบ่มีค่ะ มีแต่หนึ่งแปดแล้วก็หกแปด
โอ้
อืม
กลับตัวเดียวค่ะกลับคือแม่นค่ะ
หนึ่งแปดก็หกแปดกลับตัวเดียว กลับแค่ศูนย์แปด
แม่นค่ะ
โอ
อัน้เลขสามตัวแม่ก็ซื้อหกหนึ่งแปด สามศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ค่ะ
อืม
มักมักถึงสองหางเลยบ่
ครับ
แม่นค่ะ
โอ้ครับพี่น้อง
บัดห่าเที่ยมันถูกก็สิม่วนเติบอยู่เดะเนาะบ่าวเฒ่าเนาะ
แมนครับแมน
เพราะว่าแม่เป็นคนมักม่วนอยู่แล้วแม่นบ่
ครับ
ห่าลางเที่ยแม่ก็มาฟ้อนอยู่ในวัดพี้เด้อ
อ่า
โอ
ครับ
เลข้ออก
วันนี้สิบ่ได้ฟอดอีกบ่แม่
ยังว่าอีกแล้วล่ะ
เอา
ค่ะ
มันจะได้ฟอนอย่าว่าด้วยครับ
หือ
หามันออกมาอีหลีได้ฟอนอีหลีด้วยครับ
เว้ยฟ้อนอีหลีนั่นแหล้ว
ครับ
อืม
โอ้ ก็ฟ้อนอยู่ในวัดอีหลีคันมาเล่นนำเลาแม่น
ฟอนน้ำกัน ครับ
ครับ
เออเออ
เพราะว่าตั้งแต่แม่บ่ได้ยินเสียงดนตรีแม่ก็ฟ้อนอย่างเดียวฟ้อน
อืมครับ
ครับ
อย่างเดียว ว่า
อืม
ครับ
แต่มาถูกหลักแล้ว
อืม
อืม
สิไปไสว่าซั้นแม่ว่า ไปบ่รอดว่าซั้นดอก
ครับ
คันมา
ฝันดีบ่แม่
เออ เว้าเรื่องฝันเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนแม่ เมื่อวานแม่ไปซื้อเนาะ
ค่ะ
แม่ไปซื้อกลับมาแล้วเมื่อคืนฝันว่าไปเก็บเห็ด
ครับ
อืม
อั่น
อ่ามาเลยตา
ฝันว่าไปเก็บเห็ดแล้วบัดได้เห็ดระโงกหลายหลาย
ครับ
เห็ดระโงกเป็นแถวอยู่
อืม
ค่ะ
บัดเก็บเห็ดระโงกแล้วแล้ว
ครับ
อื้อ เหลียวไปคือจั่งเห็ดเผิ้งแท้ซั้น
อ่ะ
เห็ดเผิ้งมีแต่ดอกตูมตูมเป็นปุ้มเป็น้ปุ้มอยู่
โอ
ได้เอามาแกงสู่หมู่กินพู้นเด้อ
อืม
เฮ็ดเพิง
แม่น ว่าน้ำมันหลายก็ตักออก
โอ้
อือ ในฝันน่ะ
ครับ
น้ำมันหลายก็ตักออก แต่ว่าสิถูกบ่คือฝันอยู่บัดนี้
ครับ
อืมครับ
เนาะ
อืม
อืม
ผัดฝันดีอยู่แต่ว่ามันสิถูกบ่บาดนี้เรานั่นน่ะ
ครับ ครับ
เพราะว่าเราบ่ได้เป็นผู้หมุนเนาะ
อืม แมนครับ
ค่ะ
เออ
แมน
แต่แต่ละฝากพี่ฝากน้องเรา
อ่าครับ
ก็อย่าพากันซื้อหลายซื้อน้อยน้อยพอได้ลุ้น
พอได้รุ่น
แม่นค่ะ
เพื่อเพื่อมันถูก
หือ
เพื่อมันถูกจะได้ฟ้อนนำกันเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ
ถ้าบ่ถูกก็เอาแบบว่าเป็นจั่งใดล่ะ
แนวทางค่ะ
หน้าทางหน้าทาง
แนวทางเออ
ค่ะแม่
ครับผม
เอาไปเป็นแนวทางไว้ว่าเอา
นี่ล่ะ
ค่ะ
กะจังว่า
ไปคิด แต่ว่าเลขวิ่งแม่บ่หลุด เจ็ดกับแปดไม่เคยหลุดสัก
เจ็ดกับแปด อ่าฟันให้เลย
อืม
ใช่
วิ่งเจ็ดกับแปด
แม่นค่ะเลขวิ่งบ่มีหลุด
ครับ อืม
บ่เคยหลุดจักเที่ย
คันฝันเห็นเห็ดนี่ เจ็ดมันจะบ่มาบ่แม่
บ่รู้แหล้ว คันเป็ดนี่เป็นหนึ่งเจ็ดทันทีเลยเดะ
ค่ะ
อืม
คันมาเจ็ด
เอา
อืม
ถ้ามันหลุดจากศูนย์แปดจะบ่เป็นศูนย์เจ็ดบ่
ก็สิออกตัวเก่าเราแหล้วเนาะบ่าว
เจ็ดศูนย์ครับ
เอาซั้นล่ะลูก เอาแม่แต่งพาข้าวมัน
อ่ะ
อ่ากำลังเตรียม
สิได้เวลาเพลล่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
อ่า
อ่า
บัดล่ะมีแนวฝากพี่น้องเราแค่นี้ล่ะค่ะ
ครับแต่ว่าครับผมครับ
ค่ะหวัดดีค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เอาเนี่ยนะครับผมแม่เป็นอ่าแม่สินเป็นกำลัง
กำลังจัด
แม่น
เตรียม
เตรียมผ้าเขาวเนาะครับผ้าเพน
นะครับเนาะเตรียมเพนให้ปู
ค่ะ กำลังเตรียมพาเพลให้ปู่ค่ะ
ครับผม นี่แหละครับแม่แต่เอาทายไปนั่มคุยไปนั่ม
จ้า
ครับแม่สินเป็นกระยำมาเด้อครับท่านผู้ชมครับสองตัวศูนย์แปดแปดศูนย์
อืมครับผม
ครับแล้วก็หนึ่งแปดหกแปด
อืม
กับคู่เดียวเนาะแม่สินเนาะ
ค่ะ
ครับ
ครับแล้วก็เพิ่นกับฟันดี ครับพี่น้องฟันได้ไปเก็บเห็ด
ฝันดีคือสิฝันขี้ตั๋วน้อ
อืม
แต่ว่าแม่ว่า คือสิฝัน
ได้ไปเก็บเห็ดเพิงนะครับเนาะนี่แหละครับ
มื้อนี้มีเมนูหยังครับแม่
เป็นกำลัง
หลายอย่างตั่วค่ะ หลายอย่างหลายอย่าง
อ่าเตรียมเพ่นให้ปูครับท่านผู้ชมครับ
หลายอย่าง
ค่ะ
นี่แหละครับ
ตำแจ่ว ลวกผัก ป่นบักเขือ
อ่า
ต้มปลา
ครับ
อืมครับ
เป็นกระย่ำให้แล้วครับผมที่สำคัญสามตัวนะครับแม่ขั้วปู 40 ครับพี่น้องครับหนึ่งกรกฎาคม 2565 ครับสามตัว 618 308 ครับสองตัวยังย้ำเหมือนเดิมครับ เน้นที่ 08 80 1868 ครับ วิ่งวิ่ง 7 กับ 8 ครับพี่น้องครับ เอาครับผมครับฝากไว้
คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะครับ อืม แนวทางของแม่ครัวขอให้โชคๆมั่นๆทุกคนทุกท่านเนาะครับ ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ขวัญฟ้าพาโชคด้วยเด้อครับ ไปครับผม สวัสดีครับ